วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดพังงากันค่ะ ภายใต้ขุนเขายิ่งใหญ่กับประติมากรรมถ้ำสุดอลังการที่นี่แหล่งมรดกธรณีถ้ำพุงช้างค่ะ หลายคนยังไม่รู้จักแหล่งมรดกธรณีขออธิบายสั้นๆแบบนี้นะคะ ธรรมชาติได้สร้างสรรค์แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามขึ้นมากรมทรัพยากรธรณีก็ได้เข้าไปสร้างข้อมูลเชิงวิชาการ โดยแบ่งประเภทของแหล่งธรณีวิทยาออกเป็น 7 ประเภท ถ้าแหล่งธรณีวิทยาผ่านเกณฑ์ที่กำหนดได้ ก็จะถือว่าเป็นแหล่งมรดกธรณีที่มีคุณค่าเชิงวิชาการ ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าความน่าสนใจให้กับแหล่งท่องเที่ยว และถือเป็นการสร้างผลิตภัณฑ์สินค้าการท่องเที่ยวแบรนด์ใหม่ ลงสู่วงการท่องเที่ยวกันค่ะ หากใครได้ไปพังงาจะต้องเจอภูเขาลูกใหญ่ชื่อว่าเขาช้าง โดยมีรูปร่างหน้าตาคล้ายช้างหมอบ ซึ่งบริเวณท้องช้างจะเป็นถ้ำน้ำผ่าน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อว่าถ้ำพุงช้าง ขอเติมความรู้หน่อยนะคะ ศัพท์ธรณีวิทยาได้บัญญัติศัพท์ไว้ว่า ลักษณะของเทือกเขาหินปูนที่พบเห็นสูงชันเป็นแนวยาวแบบนี้เรียกว่า ภูมิประเทศแบบกำแพงคาร์สค่ะ โดยการท่องเที่ยวจะต้องเดินลงไปขึ้นเรือคายัก ซึ่งมีให้บริการ เมื่อเรือถึงจุดสิ้นสุดต้องต่อแพไม้ไผ่ ซึ่งเป็นจุดที่แคบของถ้ำ และเมื่อถึงจุดสิ้นสุดแพก็จะเป็นการลงเดินเพื่อชมประติมากรรมภายในถ้ำกันค่ะ โดยพี่ๆทุกคนได้รับการอบรมชุดข้อมูลแหล่งมรดกธรณีโดยกรมทรัพยากรธรณี และวันนี้จะอาสาพาเราเที่ยวภายในถ้ำตามจุดไฮไลท์ต่างๆกันค่ะ
สวัสดีครับผมนายนพรุตเทพนรงค์ครับเป็นมัคคุเทศก์นะครับพาเที่ยวชมถ้ำพุงช้างได้รับการอบรมจาก สำนักงานทรัพยากรธรณีนะครับวันนี้ผมได้พาเที่ยวถ้ำพุงช้างนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็น หินน้ำไหลนะครับผม เราจะเรียกว่าหินพันล้านปีนะครับจะมี สอง อรรถรสก็คือหน้าฝนกับหน้าแล้งนะครับหน้าฝนก็จะมีน้ำ ไหลอย่างนี้นะครับ หน้าแล้งก็จะมีสีสันก็คือมี ประกายระยิบระยับนะครับ เหมาะกับการท่องเที่ยว2ซีซั่นครับ บริเวณนี้นะครับผมเรียกว่าหลอดหินย้อยนะครับหรือ soda stone ครับ นี่นะครับเป็นฟอสซิล gastropod นะครับ ค้นพบโดยกรมทรัพยากรธรณีและนี่ก็ฟอสซิล ปะการังนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดสุดท้ายนะครับผม เราเรียกว่าทำนบหินปูนนะครับผมแล้วก็ fossil floor นะครับก็คือเป็นพื้นถ้ำบรรพกาลนะครับผมส่วนที่นี่ชาวบ้านเรียกว่าบัลลังก์ทองนะครับแล้วก็ตรงส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าอ่างทองคำนะครับอ่างทองคำ
และจุดที่พลาดไม่ได้ก่อนจะออกจากถ้ำจะเห็นเป็นภาพย้อนแสงเงาสีดำกับเส้นขอบแสงที่ส่องเข้ามาภายในถ้ำนักธรณีวิทยาด้านถ้ำได้ให้คำนิยามไว้ว่าลายเซ็นถ้ำอยากให้นักท่องเที่ยวถ้ำทุกท่านได้รู้จักกับลายเซ็นถ้ำซึ่งแต่ละถ้ำจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปแนะนำให้ถ่ายรูปเก็บลายเซ็นถ้ำเพื่อเป็นการบันทึกความทรงจำในแต่ละถ้ำเป็นที่ระลึกกันนะคะ
แหล่งมรดกธรณีถ้ำพุงช้างตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพังงาภายใต้เขาช้างที่มีลักษณะแบบกำแพงคาร์สภายในถ้ำมีความโดดเด่นมากมายของประติมากรรมถ้ำได้แก่หินงอกหินย้อยหินน้ำไหลเสาหินและนอกจากนี้นะครับก็ยังพบความโดดเด่นทางธรณีวิทยาได้แก่การละลายของผนังถ้ำหรือการละลายของเพดานถ้ำซึ่งนอกจากนี้เราจะได้พบซากดึกดำบรรพ์บริเวณผนังถ้ำได้แก่ฟิวซิลินิตหอยสองฝาหอยฝาเดียวและก็แบคคิโอพอดครับสำหรับข้อควรปฏิบัติในการเข้าถ้ำพุงช้างนะครับก็จะมีทั้งหมด 16 ข้อตามคณะกรรมการถ้ำแห่งชาติครับพูดง่ายๆก็คือเราไม่ควรเอาของจากนอกถ้ำเนี่ยเข้าไปในถ้ำและก็ไม่ควรเอาของจากในถ้ำออกมาภายนอกครับซึ่งจะเป็นการรักษาและอนุรักษ์ถ้ำพุงช้างให้อยู่อย่างยั่งยืนครับ
งานที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ของกองธรณีวิทยาและกรมทรัพยากรธรณี เราก็ได้เอาข้อมูลพื้นฐานที่เรามีอยู่เยอะแยะแล้วเกี่ยวกับด้านแหล่งธรณีวิทยานะคะ หรือเราที่เราเรียกว่า Geosite เนี่ยค่ะมาประยุกต์ใช้พัฒนาว่าแหล่งธรณีวิทยาที่มีความสวยงามต่างๆ นั้นน่ะสามารถทำประโยชน์หรือมีคุณค่าอะไรบ้าง มีการเชื่อมโยงกับข้อมูลด้านใดบ้าง ก็จะทำให้เกิดคุณค่าของแหล่งธรณีวิทยานั้น ก็ยกระดับแหล่งธรณีวิทยาให้เป็นแหล่งมรดกธรณี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยพยายามผลักดันและขับเคลื่อนให้งานทางด้านธรณีวิทยา วิชาการธรณีวิทยาสามารถมาเชื่อมโยงกับชุมชน และก็วิถีชุมชน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ อันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่งของแหล่งมรดกธรณีนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Geo Heritage
แหล่งมรดกธรณีถ้ำพุงช้างเพิ่มมูลค่าแหล่งท่องเที่ยวส่งเสริมเศรษฐกิจควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน